map ขโมยป่านั่นเอง ซึ่งผมมีเงินสี่ร้อยซื้อตัวที่แพงที่สุดเลยได้ไหม เดี๋ยวเราดูก่อนมันจะมีตัวไหนเท่าสี่ร้อยพอดีไหมครับ โอ้โห อู้สองหนึ่ง โอ้ ตัวอะไรนี่ ดูหน้าตามันดิ เอ๊ะ ตาลาเลี้ยวตาลาลา ตาลาเลี้ยวตาลาลา เบบี้ เบบี้ชักจะตื้อดื้อไม่เอา โอ้ my gosh name โอ้ หืม ย้อนวิ่งกลับไปซื้อตาลีได้ไหม ตาลีโอ้ไม่ทันหรอก ไม่เป็นไรเพราะเราได้ตาลีมา โอ้เนี่ยมันกับปักกระเป๋า ปัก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 กระตอกปักปักปักตอก ปักปักปักตอกตอกปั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 กกระตอก กระตอก โอ้ถามผมวันสุดท้ายเลย ล็อกทีละหนึ่งนาที โอ้ตัวห้าล้านอยากได้เกิน โอ้ โอ้ เลโก้ เลโก้เลโก้มา โอ้สามนาที โอ้มีแต่คนล็อกมากๆเออ ทาราเดียวทารา อุ้ยต่อมาเราต้องเอาต่อ ต่อราคาถูก ไอ้ต่อราคาแพง มาละมีเงินละน้องเต่าจ้ะน้องเต่าจ๋า เอาเงินมาให้พี่เดี๋ยวนี้จ้ะ เอ้ยเอ้ยโอ้ยตัวอะไรน่ะ ตัวอะไรวะนั่น หนึ่งนาทีกว่า โอ้หมดเวลาพอดี เราจะปล่อยเพราะว่าเพราะว่าเราอยาก มีเวลาเหลือมากกว่าเขา ทางที่ใกล้เฮ้ย ฟึบอย่างนี้พอ เนี่ยเออล็อกแล้วนึกว่าจะไม่ล็อก อืมสามสิบเจ็ดหลอดจ้า เนี่ย สามสิบเจ็ดเลยเหรอเนี่ย ว้าว ผลิตเงินได้เยอะกันจริงๆไหนเต่า ทางเอ้านี่มีตังพอซื้อละไม่เอาเต่า เอ้ยทาราเดียวทา ราล่ะ อุ้ยมันวิ่งไป กดไม่ทัน อยากให้กดทันนะ ไม่งั้นเจ้าไม่รอด เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน โอ้ตัวแสนน่ะ ตัวปลาไหลพัน ตัวอะไรมันแย่งตัวอะไรกันนั่นน่ะ พี่ครับอย่าแย่งกันให้มากต่อหน้าผม เพราะผมไม่เป็นตัวอะไรแบบเพื่อผมไม่เข้าใจ โอ้โห ตัวอะไรวะนั่นน่ะ ฮะ ไป นะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ยจะ หยิบเงินเยอะกว่างั้นเลย เรามาลิงเราจะเอาส่วนข้างๆกันดีกว่า โอเค เอาเอาตัวแรงมา เดี๋ยว เก้าร้อยเอ็มแล้วตัวที่ผมเคยจะเข้าไปขโมยตอนนั้นล่ะ หนึ่ง billion นะฮะหนึ่ง billion ตัวนี้หนึ่ง billion เท่านั้น หนึ่ง billion อ่ะเดี๋ยวนะหนึ่งทิลสิบ trillion ก็น่าสน ถ้าผมขโมยได้นะ ยิ่งดีเลยนะ เฮ้ย อย่าขโมยได้นะอย่าขโมยนะ มาสวยได้เวลาไปเอาแล้ว ถึงไก่ขันอะไรตอนนี้ตะตุ่มตุง ทบแมง เราไม่น่าตบเลย ตบให้มันไปใกล้เพื่อน เออ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ สอง สองเอ็มเลยเหรอ โอ้ แพงเกิน ตาเล็ก ตัวตาสีมา มาเลย เฮ้ยแช่แข็งกันแล้วว่ะเฮ้ย ทำไมเหรอ ประตูจะเปิดแล้วเหรอ น่าจะใช่ ประตูจะเปิดแล้ว แล้วมันก็จะมองเข้าไปเปิดเหมือนกัน เอื้อ ผมจะเข้าไปขโมย แต่ แบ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  ไปจะใครช่องจีนนะ ก็ ก็พวกเขาเอามามุมกันไวเกินไปไง เขาไม่เจ้าของเขารู้ตัวหมดเลยโอ้โห หรือเราจะเข้าสู่การเป็นโจรแบบเต็มตัว ฟึบ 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 ครับ ตาจะไปไหนครับ ตาครับ จะไปไหนครับ ตาจะไปไหน ตอนนี้เองก็กลายเป็น โจรปล้น เต็มตัว ตัวนิวเคลียร์เคลียร์ ส่วนนายเหรอ อันนี้ส่วนนายใช่ไหม เรายังไม่ได้ทำอะไรนายเลยนะ ส่วนใครเนี่ย อืม หนึ่ง billion เลยเหรออมอม ห้าสิบ billion อืม ใจเย็นอย่าแช่แข็งเรา เรายังไม่ได้ทำอย่างผิด เนี่ย ใครมาชาร์จพลังอะไรตรงนี้วะ เนี่ยหลบหลบหลบแบบต้อนชิติด เฮลมี่ขอตัวหน่อย ขอตัวหน่อย ขอตัวหน่อย ผมขอตัวหน่อย ขอตัวหน่อย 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 ขอ ขอตัวหน่อย โอ้ย เฮ้ย เออ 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 กลับมาทำไม ตรงนี้ก็เสร็จโจร เสร็จโจร ฮะเขามาตอนไหน โอ้ย พวกนี้มันเป็นตัวเทพหรือว่าไงวะ ทำไมรบกวนใครไม่ได้เลยอ่ะ ได้เซิร์ฟก็ได้ว่า ยัดเซิร์ฟ โอ้ กลับ กลับเข้าไป
Yes yes ฮู้ขอให้เจอเซิร์ฟคนรวยแต่ ไม่มีความป้องกันเลย
ได้ไหม อืม อ๋อ คนนี้มีความป้องกัน แต่คนนี้ไม่ค่อยมีแฮะ ใช่ไหม นี่ไม่ค่อยมีเราก็จะเอา เอาคนนี้เหรอ ชื่อไม่เหมือนเลย อาจจะเปลี่ยนชื่อได้ สวย กูแอบอยู่ในนี้ก่อนแหละ เอ๊ะ ช่วยด้วย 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 เอ๊ะ ยอมแล้ว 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 โอ้โอ้จน ยอมแล้ว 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 กูยอมแล้ว กูเป็นเรียนอะไรกันนะ สิบเรียนนะ แล้วก็พีซีสัต โอ้ออกก่อนไออ่อนอ่ะ มันไข่เนาะ เออ หมดกัดเลย อาจจะได้ยินเสียงพัดลมรบกวนนิดหน่อย ก็น่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง มั้งนะ สองฝั่งตรงข้าม นี่มันน่าอ๋อเอ้ย โอ้ย ตายแล้ว ตายย่าย ตายย่ายก็คือตายย่าย เอ้า ใครปล่อยเขาให้ไปอย่างนี้เนี่ย ว้าว เราจะไม่มุม สะพาน ครับ อาจจะได้ยินเสียงยายรบกวนนิดหน่อย ก็น่าจะไม่เป็นอย่างหรอก นี่ไงเจ้าของสวนเข้ามาแล้ว
สตางค์จักบาท
ห้าสิบ ห้าสิบ อืม แบะสมหน้า และตีทำไมล่ะ ขโมย ฟุบเข้าไปเพื่อล็อก โอ้ยสองแสนก็ขายทิ้งไปเลย สงสัยคนที่โดนขโมยอาจจะคิดว่า ข่อยผิดอีหยัง ข่อยผิดอีหยังเจ้าของมันมาแล้วตบตบ โอ้ สวนเปิดเยอะ ไม่มีคนขโมยหรือไงเนี่ย เนี่ยตัวนี้ไม่ได้ล็อกเออล็อกนี่หว่า น่าจะแอดมินอะ อย่ามามุมกันเลย เดี๋ยวเขารู้ตัวก่อน เอ๊ะ เอ๊ะ อืม อุ้ย เอ๊ะ อุ้ยเจ้ากรีซอุ้ย ตัวแหล่ทั้งนั้นแหละ อีกไม่นานนี้ก็โดนปล้นชัวร์ ที่ มุมหา ป้ามึงฮะ มุมหาแบบแสงอย่าง จะมุมอะมึงอะมองทำไม ไปแล้ว ทำให้กูพลาดจังหวะเลยเห็นไหมส้นไต เอ๊ะ โอ้ย เอ๊ะ โดนขโมยไปแค่เหรอ แค่เนี้ย น่าปล้นดีแฮะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ถามจริงเลยนะ โอ้ ว่ะ ตัวก็แหล ไปไปตลาดไปตะเลดโอ้ก็อดซิลล่านี่ โอ้ก็อดซิลล่าเออ โอ้ยตบกันอยู่นั่นแหละ เฮ้ยสู้เขาสู้เขาสู้เขาเอ้ยสู้กันเร็วๆสู้กัน สู้เขาให้นานๆเลยนะโว้ย สู้เขา สู้เขา ซื้อแย่งกันจนมันตายเลยยังได้ เอออย่าตีกันดิ เออตีหาพ่อตีหาพ่อเหรอตีเออเออตีตีแม่ง ตีหมด ตีหมด ตีหมดบอกเลยว่ากูขโมยแน่นอน สวยไปละ เดี๋ยวกูขโมยอะไรของกู อุ้ยนี่มานี่ โอ้ยได้ตัว ได้ตัวไปเร็วเว้ยโอ้ย ตึงจัดได้ตัวไปไวเกิน ไอตัว ไปมุงทำไมถามจริงนะ สงสัยเขาปล้นไม่เป็น กด น่ะ ไปตบทำไมก่อนเนี่ย เจ้าจะไปตบหาสิเตียกเอียง โหย ถ้าขโมยได้คลิปนี้จะจบ ส่วนไหนนะขโมยดีนี่ เนี่ยตัวที่ชอบทำให้แผน เสีย แผนชอบเสีย มุมอะไรนักหนีนักหนา ค่อยมุมตอนมันถึงนั้นนั่นก็ได้ ย่อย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  โอ้ยซื้อยากันตอนหน้าต่อตาครับโอ้ยนั่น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  โอ้ยนั่นนั่น ไม่ยอมครับ ต้องซื้อยากันนะครับ ซื้อยากันอย่างนั้นแหละ ครับซื้อยาครับซื้อยาซื้อยาโอ้ยกระเด็นกลับบ้านมาเลยครับ อืม ไม่เอาขอหน่อยเอ๊ะ พี่มาดิมา อืม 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 โอ้ย โอ้ใครสนใจนิวเคลียร์งั้นเอาดีกว่า ไม่ปล้นละ อืม ว้าวว้าว อู้ตัวอะไรอ่ะ อู้ตัวเมกาโลดอนออกมาต่อเลย ช่างเลย อุ้ยซื้ออย่างนั้นแล้ว อุ้ยซื้ออย่างแล้วอุ้ย ซื้ออย่างเลย สวยซื้ออย่างกันไป เอ๊ะ โดน skill effect เฉย เงินมีกันอยู่เท่าไหร่นั่นน่ะ รีบ warp กลับบ้านออกเออ ไม่มีอะไรเลยเออ อืมตัวอะไรอยู่บ้านนู้นใช่ไหม เราก็เราปล้นบ้านนู้นเอาสิ ทำไมเราดูเป็นคนจีเนียสจัง ไหนตัวอะไรน่าขโมยมีสองชั้นเลย เฮ้ย มีตัวอะไรน่าขโมยไหม มันโจรอะไรของมันเนี่ย ตัวนี้ก็น่าจะขโมยได้นะ เนี่ย ขโมยได้ด้วย ไปแล้วไม่สนใจแล้วลบด้วย โอ้ยจะโดนตีแล้วเออไม่ซีเรียส เพราะตัวกาก ก็น่า เอาอยู่นะ เอ๊ะ โอ้เนี่ยทางขึ้นเราโอ้ พักกลับมาบ้านทำไม ฉันก็เป็นคนทุกคนฉันนะฉันก็คือเป็น พอมาทักทายแล้วก็ฟ้าบ ก็ขอจบคลิปเพียงไว้เท่านี้ ก็ขอจบคลิปเพียงไว้เท่านี้อีกแล้ว